เรื่องเกือบตายเพราะอยากพิสูจน์ เชื่อว่าหลายคนไม่ค่อยสนใจเรื่องลี้ลับ เพราะมันเป็นเรื่องที่น่าปวดหัวที่ต้องชวนให้เกิดการพิสูจน์ แต่สำหรับใครหลายๆคนกลับมองว่ามันคือเรื่องท้าทายสำหรับพวกเขาที่ต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าเรื่องลึกลับนี้มีอยู่จริงหรือไม่ เช่นเดียวกับกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งที่ได้ไปค้นพบเรื่องของหมู่บ้านซุงิซาวะที่โดยตำนานเล่าว่าในอดีตเคยมีหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งชื่อว่าหมู่บ้านซุงิซาวะ แต่วันหนึ่งก็มีชาวบ้านคนหนึ่งเกิดคลุ้มคลั่งไล่สังหารชาวบ้านจนหมดหมู่บ้าน จากนั้นเขาก็ลงมือปลิดชีพชีวิตตัวเองให้ตายตามไปด้วย จึงทำให้ตั้งแต่นั้นมา หมู่บ้านแห่งนี้ก็ร้าง ไม่มีคนอาศัย บางที่ก็บอกว่าถูกรวมเข้ากับหมู่บ้านอื่นไปแล้ว และไม่นาน รายชื่อของหมู่บ้านซุงิซาวะ ก็ถูกลบหายไปจากเอกสารของราชการ จนเมื่อปี 1990 ก็เกิดเป็นประเด็นร้อน โดยในยุคนั้นเป็นยุคที่มีอินเทอร์เน็ตระบาดไปทั่ว จึงทำให้มีการขุดเรื่องของตำนานเมืองขึ้นมาใหม่อีกครั้ง รวมถึงเรื่องราวลึกลับของหมู่บ้านแห่งนี้อีกด้วย ทั้งๆที่ไม่มีใครทราบว่าที่ตั้งจริงๆของมันอยู่ที่ไหนกันแน่ แต่ก็มีคนออกมาอ้างมากมายว่าเคยพบทางเข้าของหมู่บ้านซุงิซาวะ แต่พอไปดูจริงๆ ก็ว่างเปล่า ไม่มีอะไรเลย และด้วยความที่เด็กวัยรุ่นกลุ่มนี้มองว่าเรื่องนี้มันน่าสนใจมาก พวกเขาเลยตัดสินใจไปพิสูจน์ โดยลองเปิด GPS ตามหาดู ซึ่งตอนเปิดก่อนเดินทางนั้น เหมือน GPS จะค้นหาหมู่บ้านเจอ และนำทางพวกเขาไปเรื่อยๆ แต่ทว่าสุดท้ายแล้ว GPS ก็นำไปสู่ทางตัน และในขณะที่ทุกคนนั่งมองหน้ากันแบบเซ็งๆอยู่นั้น อยู่ๆ GPS ก็ดังขึ้น จนทำให้ทุกคนถึงกับสะดุ้ง เพราะ GPS มันบอกให้ถอยหลัง แล้วเลี้ยวซ้าย และตรงไปเรื่อยๆ ก็จะเจอหมู่บ้านนั้น ซึ่งพวกเขาก็ขับตามไปเรื่อยๆ จนเริ่มรู้สึกว่าทางไปมันยากมาก แต่สุดท้ายแล้วทุกคนก็ขับมาเจอหมู่บ้านสุงิสวะ แต่ทว่าหมู่บ้านที่ทุกคนเจอตอนนี้ มันเหมือนเป็นหมู่บ้านที่ร้างมาก มันมีบ้านอยู่ก็จริง แต่เหมือนไม่มีคนอยู่เลย วัยรุ่นในกลุ่มนั้น จึงหยิบกล้องถ่ายรูปมาถ่ายรูปหมู่บ้านเอาไว้ ซึ่งทุกคนก็เดินดูนิดเดียว ก่อนที่จะกลับไปขึ้นรถ เพื่อที่จะออกจากที่นี่ไป แต่ในขณะที่พวกเขาเดินออกจากที่นี่ก็มีเด็กคนหนึ่งวิ่งออกมาจากป่า จนพวกเขาต้องหันกลับไปมองและพบว่าเด็กคนนั้นสภาพมอมแมมมาก อีกทั้งเด็กยังกวักมือเรียกพวกเขา เหมือนกับว่าเรียกให้พวกเขาตามไป และในตอนนั้นก็มีเพื่อนในกลุ่มจะตามไปด้วย แต่เพื่อนอีกคนก็จับมือไว้ เพราะรู้สึกว่าเหมือนมีสายตาอะไรสักอย่างกำลังจ้องมองพวกเขาอยู่ ก่อนที่เพื่อนคนนั้นจะส่งสัญญาณให้ทุกคนวิ่งกลับไปที่รถ และในขณะที่ทุกคนออกตัววิ่ง ก็เกิดเหตุการณ์ที่ทำให้แต่ละคนต้องแหกปากร้องดังลั่น เพราะรอบๆข้างมีร่างผู้คนที่อยู่ในสภาพผอมแห้ง เสื้อผ้าขาดหลุดลุ่ย ตามเนื้อตามตัวมีแต่เลือด กำลังวิ่งไล่หลังพวกเขามา จนพวกเขาวิ่งหนีเข้าไปในรถได้ ร่างที่วิ่งตามมา ก็ยังคงเดินวนอยู่รอบๆรถ ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นมันทำให้ทุกคนช็อกมาก เพื่อนคนที่ขับพยายามจะขับรถออกจากที่นี่ แต่ไม่รู้จะไปทางไหนดี เพราะรอบข้างมีแต่ป่า แถม GPS ยังไม่ทำงาน เหมือนกับไม่รู้ว่าพวกเขาอยู่ที่ไหนกัน จนกระทั่งเวลาผ่านไปถึงช่วงดึก พวกที่ร่างกายมีแต่เลือดพวกนั้นก็เดินกลับมาที่รถกันอีกรอบ และคราวนี้ก็มากันเยอะขึ้น จนทำให้ทุกคนที่อยู่ในรถได้แต่นั่งภาวนา และขอให้ตัวเองรอดปลอดภัย และในคืนนั้นทุกคนต่างก็อยู่ในวงล้อมของวิญญาณ และผีเร่ร่อนเหล่านั้น จนกระทั่งเช้า พวกเขาก็ต้องสะดุ้งเฮือกอีกครั้ง เพราะมีคนมาเคาะกระจก ซึ่งพอลืมตามาดูก็เห็นว่าน่าจะเป็นชาวบ้านที่อยู่ที่นี่ แต่ตอนแรกไม่มีใครกล้าเปิดกระจก จนกระทั่งคุยกัน จนมั่นใจว่าเป็นคนจริงๆ พวกเขาถึงเปิดให้ ชาวบ้านจึงต่างงงว่าพวกเขาขับรถมาที่นี่ได้ยังไง เพราะทางมันเป็นป่าหมด ทุกคนจึงเล่าให้ชาวบ้านฟังว่าตอนมาทางมันเป็นทางปกติ แต่พอจะกลับเส้นทางหายไป แม้แต่หมู่บ้านข้างหลังก็หายไปแล้วด้วย ซึ่งพอชาวบ้านได้ยินแบบนั้น ทุกคนก็มองหน้ากัน ก่อนที่ชาวบ้านจะนำพวกเขาขับรถออกมาแบบทุลักทุเล และพอออกไปสู่ถนนได้ ชาวบ้านก็เตือนพวกเขาว่า อย่าได้คิดลองดีแบบนี้อีก เพราะหมู่บ้านนั้นมันไม่มีจริง แต่มันจะมีจริง ก็ต่อเมื่อมันจะเปิดประตูรับคนชะตาขาดเท่านั้น ซึ่งก็ถือว่าพวกเขายังโชคดีมากที่รอดกลับมาได้ แต่ทว่าต่อให้ชาวบ้านบอกว่าพวกเขาโชคดีที่รอดมาได้ เขาก็ยังสงสัยอยู่ดีว่าสิ่งที่พวกเขาเห็นมันเป็นแค่ภาพลวงตาที่ผีพวกนั้นสร้างขึ้นมา หรือมันคืออะไรกันแน่ เพราะพอพวกเขาเปิดดูภาพหมู่บ้านที่ถ่ายไว้ มันก็กลายเป็นแค่รูปป่ารกทึบ แค่นั้น